ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผม จะพามารู้จักตัว <coughs> เหรียญ FiitToken นะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญที่ใช้ สำหรับการออกกำลังกายนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จัก ในส่วนของ ตัวเหรียญกันก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปที่เว็บไซต์ของ FiitToken นะครับ พอเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ FiitToken มีอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าเหรียญ FiitToken เป็นเหรียญที่ ใช้ ในเรื่องของการ Fit and Earn นะครับ ในเมื่อเราออกกำลังกายแล้วเขาก็จะให้เหรียญเรานะครับ ส่วนจะเป็นเหรียญอะไรบ้างนั้นเดี๋ยว ผมค่อยๆไล่ไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว roadmap นะครับของตัวเหรียญนะครับ โปรเจกต์เขาเริ่มตั้งแต่ต้นปี 2022 นะครับ ไตรมาสแรกนะครับ ไล่มาครับปัจจุบันนี้ครับเราอยู่ที่ Q4 นะครับไตรมาสที่ 4 ของปี 2022 นะครับ แล้วก็ถ้าตาม roadmap นี้นะครับในปี 2023 นะครับก็จะมีการตัว ICO เหรียญ FiitToken นะครับ อันนี้ก็จะเป็น partner นะครับก็จะมี ที่รู้จักนะครับก็จะเป็น บริษัท ทิพยประกันภัยนะครับ เทโร สบายนะครับแล้วก็ AS5G แล้วก็จะมี ตัว โรงพยาบาลบางปะกอกนะครับ เป็นต้นนะครับเครื่องดื่ม M150 นะครับ มาดูกันต่อครับ อันนี้ก็จะ พูดถึง รางวัลนะครับจากการทำกิจกรรม ก็จะเป็น Fit to Earn นะครับ รางวัลก็ จากการที่เรา burn แคลอรี่นะครับ แล้วก็จะมีการ redeem คือแลกของรางวัลจากตัวเหรียญ นะครับ อันนี้ตัวเหรียญนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวโทเค็นนะครับก็จะเป็นตัวสเกลนะครับตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ใช้ในเกมนะครับ ได้รับ จากการที่เรา ออกกำลังกายนะครับ อันนี้คือตัวสเกลนะครับ เปลี่ยนสเกลนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญฟิตนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญ governance นะครับ ที่ ถ้าตามนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ล้านนะครับเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ ของเหรียญนะครับ ก็มาจากการล็อกอินนะครับ ล็อกอิน แล้วก็จะมีการออกกำลังกายนะครับ พอออกกำลังกายมันก็จะได้ ตัวเหรียญก็จะเป็นเหรียญสเกลนะครับ แล้วก็ทุกๆวัน อาทิตย์นะครับ 7 โมงเช้าของวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีการ แจกเหรียญ FiitToken นะครับ ให้กับผู้ทำกิจกรรมนะครับ โดยการแบ่งสัดส่วน กันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น ชาร์ตนะครับ ที่เขาแบ่งสัดส่วนของฟิตที่เขาจะกระจายให้นะครับ ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ประมาณ 5 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งมาจากการ earn ประมาณ 20% นะครับ ก็คือ Fit to earn 20% แล้วก็จะมีการ ICO อีก 25% นะครับ อันนี้พูดถึงแล้วครับตัว Partner ซึ่งในตัว FiitToken นะครับ ก็จะมีในส่วนของ NFT นะครับ เป็นตัว Dragon Plus นะครับ ปัจจุบันนะครับก็จะมีการขาย ครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกจบไปแล้วนะครับ ครั้งที่2เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด 6 แบบนะครับ นี่ครับก็จะเป็น ไล่ตั้งแต่ราคา 499 บาทนะครับ ไปจน สูงสุดอยู่ที่ 12,999 บาท ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตัว Stone นะครับที่ราคา 499 บาทนะครับ โอกาสที่เราจะสุ่มได้ที่เป็นตัว เนี่ยเปิดเข้ามานะครับ ที่เป็นตัวธรรมดานะครับ สุ่ม โอกาสที่จะได้ตัวธรรมดาอยู่ที่ 86% นะครับ โอกาสที่เราจะสุ่มเปิดได้ ตัว rare นะครับ 10% Epic 3% นะครับ แล้วก็ Legend อีกประมาณ 1% นะครับ ถ้าเราซื้อ ตัว NFT ที่ราคา 499 นะครับ อันนี้คือโอกาสลุ้นนะครับ แล้วจะมีตัว NFT ที่เป็น AirDrop นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับการ AirDrop อย่างเดียวนะครับ อันนี้ตัว เปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดได้ตัว rare นะครับ ก็จะประมาณ 80% ครับ ส่วน NFT ที่มี ราคาสูงสุดนะครับ ก็ 12,999 บาทนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ rare อยู่ที่ 50% ครับ Epic 30% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะครับที่เขาขาย หมดนะครับ อันนี้เขาเปิดขายจำนวนจำกัดนะครับ อย่างตัวสูงสุดเนี่ย จำกัดอยู่ที่ 39 ชิ้นนะครับ ขายได้แล้วประมาณ 11 ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาจะมียอดแจ้งไว้อยู่นะครับ ต่อมาครับ Leaderboard ครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ แต่ในนี้เขาไม่ได้ โชว์นะครับ คือตัวนี้เอาไว้แจ้ง ลำดับ ของผู้ที่ ทำกิจกรรมนะครับ จะมีลำดับ สูงสุดไล่เรียงลงมานะครับ ของตั้งแต่ Passive แล้วก็ Active นะครับ แล้วก็จะถ้าจะมีอีเวนต์ก็จะ มาดูในหน้านี้ได้ครับ ต่อมาครับตัว Redeem คือในตัว Fit Token นะครับ หลังจากที่เราเก็บเหรียญ Fit Token ได้แล้วนะครับ ในนี้เขาก็จะมีการ ให้เราสามารถแลกรับของรางวัลได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตั้งแต่อาหารนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มขนม ขบเคี้ยวนะครับ การแลกนะครับก็จะต้องไปแลกที่ ตู้ Wedding Plus นะครับ ที่เขาติดตั้งตามจุดต่างๆนะครับ สามารถไปแลกได้ อย่างเช่นกรณี น้ำดื่มกัญชาของยันฮีนะครับ อันนี้เขา จะระบุไว้ที่ 50 เหรียญ FiitToken นะครับ ในการแลกนะครับ สามารถแลกได้เลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอันนี้เขา จำแนกไว้เป็นหมวดหมู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็นลักษณะของเอาไป แลกเพื่อลุ้นของรางวัล เนี่ยครับก็จะ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ ตัวแอปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแอปนะครับ เปิดมาก็จะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะแสดงสถานะของเหรียญ FiitToken นะครับ กับเหรียญ สเกลนะครับ ถ้าผม เรียกออกชื่อถูกผิดไม่รู้นะครับ ในนี้มีอะไรบ้าง นะครับ ข้างบนก็จะ เป็นลักษณะของ ข้อมูลข่าวสารนะครับ จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร เรามาดู ในส่วนของ หน้าจอที่เป็นเมนูตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น แสดงตัว กิโลแคลอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนาที ในการ อันนี้ผมเข้าใจว่า เป็นในส่วนของ เฉลี่ยนาทีที่เราออกกำลังกายนะครับ มันก็จะแสดงผลตรงนี้มานะครับ เมนูแรกครับ ก็จะเป็นการแต่งตัวนะครับ ตัวนี้เปิดเข้ามา เนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะเลือก แต่งตัวเป็นตัวละคร อันไหนก็ได้นะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นแท็บของตัว NFT นะครับ NFT ก็จะมีตัวพื้นฐานที่เขาให้มาเป็นตัว Dragon Plus นะครับ อันนี้ เนี่ยครับตัวนี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีการซื้อ เขาก็จะเอามาลงไว้ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวก ซึ่งในแต่ละชิ้นนะครับก็จะมี คะแนนนะครับคะแนน คูณเข้าไปในการทำกิจกรรมนะครับยิ่งสูงมากนะครับคะแนนคูณมันก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ โอเค ออกจากหนึ่งตัวนะครับไป buddy ก็คือตัว เจ้ามังกรนะครับตัว NFT นะครับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ ของผมตัวนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับได้ 0.75 นะครับอันนี้ตัวคูณนะครับ ยิ่งมีคะแนนสูงนะครับตัวคูณสูงนะครับคะแนนในการทำกิจกรรมของเราก็จะ สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวภารกิจนะครับ มันสามารถที่จะเข้ามาเคลมได้ครับถ้าเราสามารถ ทำกิจกรรมทำภารกิจเสร็จตามเป้าหมายที่เขาบอกนะครับ ก็สามารถมาเคลมได้ครับ จะแบ่งออกเป็นภารกิจประจำวันนะครับรับ100นะครับ กรณีที่เราทำตามเป้าที่เขากำหนดไว้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจ รายสัปดาห์นะครับอันนี้500นะครับทั้งกิจกรรมออกกำลังกายแล้วก็กิจกรรม นอกบ้านนะครับแล้วก็มันจะมี <coughs> login นะครับทุกครั้งที่เรา login นะครับ ในจำนวน นี้นะครับแต่ละวันก็จะให้ตามนี้ครับเนี่ยครับวันแรกก็ได้เป็น10นะครับแล้วก็ไล่มาตามนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดครับมันก็จะ ได้ตามนี้ครับ อันนี้ เมนูเพื่อนนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่เปิดใช้นะครับ ต่อมานะครับ แท็บ ถัดจากด้านล่างสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวเกมนะครับ เกม ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆนะครับก็คือจะเป็นเกมที่เป็นเกมเล่น ภายในมือถือนะครับเนี่ยครับ จะเป็น เกมวิ่งนะครับ รับเหรียญนะครับ ห้ามชน ตัวไก่นะครับเพราะว่าถ้าชนตัวไก่เนี่ยทำให้ ระยะเวลาเรานะครับสั้นลงนะครับ เนี่ยครับวิ่ง ชนเหรียญก็คือเป็นการเก็บเหรียญนะครับ เกมในนี้นะครับก็จะมี2เกมนะครับจะเป็นเกมวิ่งกับเกมสควอตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกมสควอตเราต้องก้ม หลบ ท่อนเสานะครับที่มันล้ม ถ้าโดนก็จะเป็น-6นะครับ ก็จะทำให้เวลาเราลดลงนะครับ ก็จะเป็น2เกมส่วน รูปแบบ เราจะเลือกแบบไหนเราก็เล่นได้นะครับซึ่งในแต่ละเกมมันก็จะมีโควต้าในการเล่นในแต่ละวันนะครับมันอยู่ที่เขาจะเซตออกมาแต่ละวันว่า จะให้เราได้แต่ละเกมได้กี่ครั้งต่อวันนะครับ จบไปนะครับในเกมแรกต่อมาก็จะเป็นการเดินวิ่งอันนี้ก็จะเป็นการเดินวิ่งข้างนอกซึ่งเรา ในการวิ่งหรือในการเดินของเราเนี่ยเราก็มาเปิดตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะ เริ่มเดินหรือวิ่งได้นะครับอันนี้เขาก็จะจับเวลานะครับ ในวันหนึ่งนะครับเขาให้โควต้า ในการเดินวิ่ง2ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งให้ได้ ครั้งละไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถในการ เดินหรือวิ่งของเรานะครับเพื่อเก็บแต้มในแต่ละวันนะครับ พอครบกำหนดแล้วนะครับเราก็ไปกด สิ้นสุดการเดินนะครับมันก็จะ เก็บ เหรียญให้เรานะครับ แท็บสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท็บเมนูหลักนะครับก็เริ่มตั้งแต่หน้าหลักก็คือหน้านี้นะครับ ทั้งหมด ต่อมานะครับเป็นตัวแท็บ อันดับนะครับ อันนี้พอกดเข้ามานะครับมันก็จะเป็น ตารางผล คะแนนนะครับ ของเราเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสมาชิกที่เขา เล่น เหมือนกับเรานะครับ จะมีการ แสดงลำดับนะครับ เกมออกกำลังกายนะครับก็ จะแสดงผู้เล่น10อันดับแรกนะครับ อันนี้ก็จะแสดงทั้งหมดณวันนี้นะครับก็จะมีคนเล่นอยู่110อันดับนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการโชว์10อันดับแรกของเกมนี้นะครับ อีกแท็บหนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนอกบ้านนะครับที่เป็น กิจกรรมเดินวิ่งเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็แสดงผลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับ ถ้ามีรางวัลเขาก็จะ แสดงไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ วิธีการรับเหรียญนะครับ เนี่ย เหรียญ FiitToken นะครับเขาจะแจกทุกสัปดาห์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 7 โมงเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแลกของรางวัลนะครับ เหมือนที่ผม เคย บอกไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก คลับพวกกิจกรรมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกโปรไฟล์นะครับ ก็เนี่ยนะครับ ก็จับประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเหรียญ FiitToken นะครับ ใช้นะครับ เรา เดินหรือเราวิ่งอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเปิดแอปเนี่ยนะครับ เพื่อเก็บคะแนนเหรียญนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ยนะครับ ไปแลกสินค้านะครับที่ทาง เหรียญนะครับ ให้เราแลกได้นะครับ ตามตู้ต่างๆ หรือไม่ก็สามารถที่จะเอาไป ทำกิจกรรมนะครับ แลกลุ้นรับของรางวัลนะครับ ประจำเดือน แล้วแต่นะครับว่าเขาจะ มีกิจกรรมให้เรา ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะประกาศแจ้งเรานะครับ หรือ เก็บเหรียญนะครับ เอาไว้เผื่อลุ้น ICO นะครับ ตรงนั้นก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยว มีอัปเดตยังไง เดี๋ยวผม จะมาแจ้งอีกทีนึงนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ